วิธีการทำส้มวัวนะคะ นี่นะคะ แม่ครัวเชฟนะคะ เชฟพินนะคะ พันนะคะ พัน นี่นะคะ วิธีการส้มวัวนะคะ อ่า ไม่ธรรมดานะคะ นี่นะคะ อ่า ส้มวัวนะคะ ปรุงรสเองนะคะ เสร็จแล้วก็ใครจะย่าง ใครจะกินดิบๆก็แล้วแต่นะคะ เชฟพินนะคะ หานั่งมองนี่ใบตองนะบักคัก
เออ ตองหลาย เฮาก็เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ อือฮึ
อันนี้เฮ็ดกินเองนะพี่น้องบ่ได้ขายเด้ออย่ามาถ่วงซื้อเด้อ
ตอนบักใหญ่ติ
ห่อบักใหญ่หนึ่งบ่ได้บ่ได้ขายเด้อค่ะเฮ็ดกินเด้อ เฮ็ดกินนะคะ นี่เฮ็ดกิน
ตัดกินเอง
อืม บ่ได้ขายเด้อค่ะพี่
<chuckles>